ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สมาชิกคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ยินดีตอบรับทุกเมื่อนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะพบกับหัวข้อพี่อเด็กที่ว่า ถ้าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสองแล้วนะคะ เขาจะทำอย่างไร เขาจะ take action อย่างไรกับคุณนะคะ ต่อหน้าเลยนะคะ ก็หัวข้อนี้ค่อนข้างจะ สิบแปด บวกนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียนวัยนักศึกษานะคะ ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ ขอความกรุณาอย่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดความอยากรู้อยากลองอยากเห็นก็ได้นะคะสำหรับ คลิปนี้ โอ้ my god คลิปนี้เป็นคลิปของผู้ใหญ่นะคะ ก็ ถ้าเล่นแล้ว เก็บเอาไปคิดหรือว่าไปเป็นประสบการณ์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากลองอยากรู้อยากทำนี้ไม่สนับสนุนนะคะ แม่หมอก็มีกองไพ่มาให้เลือกสามกองเช่นเคยนะคะ กองแรกเป็นยางรัดผมสีฟ้า กองที่สองเป็นยางรัดผมสีชมพู กองที่สามเป็นยางรัดผมสีเขียวนะคะ กดพอดอยู่แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ชอบได้เลยนะคะ กับหัวข้อเรื่องที่ว่า ถ้าคุณกับเขาคนนั้นนะคะ ได้อยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสองแล้วเนี่ย เขาจะทำอย่างไร เขาจะ take action อย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะคะ กองที่หนึ่งยางรัดผมสีฟ้านะคะ เรามาดูเรื่องราวคุณกับเขากันดีกว่านะคะ คุยกันนานหรือยังนะคะคบคุยกันนานหรือยัง หรือว่าได้เจอหน้าค่าตากันหรือยังนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร หวานชื่นรื่นรมดีหรือเปล่านะคะ ถ้าได้อยู่ต่อหน้ากันเนี่ย เขาจะทำอย่างไรนะคะ ดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักของคุณกันดีกว่านะคะ ทำไม Queen of Wands หันหน้าหนีไปอย่างเงี้ยคะ เหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังเนาะ ไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ เออ ทั้งๆที่เขาบอกว่าจะมาหานะ ก็ให้ความหวังว่า เออ เดี๋ยวมาหานะ แต่ก็เหมือนกับว่า คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งรอเขาอยู่นะ รอให้เขามาหานะ รอให้เขาส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเหมือนกับไม่พออกไม่พอใจกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นรัก ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เหมือนเริ่มต้นน่ะดูดีนะคะ มีความสุขนะคะ เขาสม่ำเสมอประมาณเนี้ย มาดูซิ ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องราวความรักเป็นอย่างไรนะคะ The Magician คบคุยอยู่กับคนที่แบบคารมคมคายนะคะ ผู้หญิงผู้ยะผู้ชายที่แบบมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนเหมือนมีการแนะนำ ได้พบเจอกันแนะนำมาจากเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่รู้จักกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ คน ข้าราชการทหารตำรวจนะคะ คนในเครื่องแบบ คนที่เหมือนกับมีอีโก้นะคะ คนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ หน้าตาอาจจะดีก็ได้นะคะ สูงขาวหล่อประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ ขาวสูงเพรียวสวยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ ประมาณความสวยความหล่อระดับ ราดา ราดา ดารานะคะ แม่หมอคืออะไร ริ้นพันกันนะคะ อ่า เนี่ย คือแบบว่าเขาคนนั้นของคุณมีความมั่นอกมั่นใจนะคะ มาก มีอีโก้มากนะคะ เขาเพราะว่าเขาสวยเขาหล่อนี่เอง เขามีพลังงานแบบ นอกจากความสวยความหล่อของเขาแล้วอ่ะ ความ perfect ในรูปร่าง เอ่ยทัศนคติ คำพูดคำจาของเขาก็แบบ โน้มน้ำจิตใจคนฟังได้แบบ หลงคารมคมคายเขาไปเลยนะ หลงไปอยู่ในโลกเวลาได้พูดได้คุยกับเขานี่คือหลงไปเลยนะ คือแบบมีความแบบคิดถึงอ่ะ มีความที่แบบอยากอยู่ใกล้ชิดอะไรประมาณเนี้ย มีความ อยากจะ commitment มีความแบบอยากจะถูกเนื้อต้องตัวเลยประมาณเนี้ย ถ้าแบบเป็นผู้หญิงก็คงจะ ขาวสวยอวบอึมนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะ หุ่นล่ำสูงหล่อขาวคมนะคะ ประมาณแบบนายแบบนางแบบประมาณนี้เลยนะ อืม คนคนนี้ ก็ มันก็ถูกต้องแล้วแหละนะ ที่เขาแบบมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาสูงมากเลยอ่ะ อืม ค่อนข้างที่จะเล่นตัวนิดนึงนะคะ คนคนนี้ มาดูซิเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คนที่เลือกกองไพ่กองแรก Knight of Wands อืม คุณก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองอยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่รักสนุกนะ เอาเอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำงาน หรือว่าพูดอะไรก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละนะคะ เขาเชื่อนะคะ แต่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหมือนกับว่าไม่แน่ใจนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับ คิดว่าคุณกับเขาอ่ะ มันยังไม่ไม่ ไม่คลิกกันสักเท่าไหร่นะคะ ที่เจอกันเนี่ยคือคุณอาจจะยังไม่ใช่ที่สุดในความที่แบบเขาอยากได้อะประมาณเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่ายังเล่นตัวนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง คนคุย คนคบ คู่รักของคุณเนี่ย เออเขาเหมือนกับว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเขาเองได้ เดินทางหาความรักที่มันเหมือนกับ ที่เขาอยากได้อะเขาอยากจะคุยกับคุณไปเรื่อยๆก่อนนะ ขอคบหาดูใจไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าแบบ เขาไม่มีเวลาให้หรือว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่น แล้วเขาไม่บอกคุณประมาณเนี้ย หรือว่าไม่สม่ำเสมอกับคุณอ่ะเขาอยากจะให้คุณเหมือนกับเข้าใจเขาด้วยนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุยกันเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่แบบการคบหาดูใจกัน เริ่มแรกเท่านั้นนะ อย่าเพิ่งซีเรียสนะ เอาแบบว่าคุยสนุกสนุกกันไปนะ มาดูซิ ถ้าแบบว่าต่อหน้าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันสองต่อสองเนี่ย ต่อหน้ากันเนี่ย เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ เขาจะทำอย่างไร อืม เขาค่อนข้างที่จะ มีความมั่นอกมั่นใจนะ เขาคิดว่าคุณน่ะ ต้องชอบเขาแน่เลยนะคะ คุณต้องรักเขาแล้วก็รู้สึกดีๆกับเขาแน่เลยอะความมั่นใจของเขาอะเพราะว่าเนี่ย เขาเข้าใจถูกแล้วนะ ว่าถ้าแบบ คุณได้ พบเจอตัวจริงของเขา คุณจะต้องแบบถูกอกถูกใจแล้วก็รักเขาแน่เลย เนี่ยสองถ้วยขึ้นมา เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีความแบบอืม จะคุยยังไงจะทำอะไรก็ได้ จะทัก หรือว่าไม่ทักก็ได้ยังไง คุณก็รักเขาแล้วก็ชอบเขาอยู่ดี เมื่อไหร่ที่ได้เจอหน้ากันเนี่ย คุณคุณไม่มีทางที่จะไม่รักเขานะคะ คือความมั่นใจเขาเต็มเปี่ยมมากเลยนะคะ มาดูซิ อืม ตัวคุณเองคือหวาดระแวงนะ หวาดระแวงที่แบบเออเจอคนที่เขามั่นใจขนาดนี้แล้ว ตัวคุณเองก็คิดว่าคุณน่ะไม่สวยนะ แต่คุณก็สวยหน้าตาดีนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกล เป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่าง วัฒนธรรมได้นะคะ อายุต่างกันได้นะคะ อืม เป็น ความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า คุณกลัวที่แบบถ้าเขาเจอหน้าคุณแล้ว คุณไม่สวยประมาณเนี้ย หรือว่าคุณไม่หล่อไม่ถูกใจเขาประมาณเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะจบลงก็ได้ประมาณนี้คุณคือมีความหนักอกหนักใจมาก แค่ฟังเสียงอย่างเดียวแล้วคิดว่าเขาหล่อหรือว่าแค่คุยกันผ่านแอปพลิเคชันแล้ว มันมีเหมือนกับแอปพลิเคชันที่แบบทำให้หน้าตาสวยก็มีนะคะ อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปเลยนะ กับหน้าตารูปร่างของตัวเองเนี่ย บางทีคนคนนั้นถึงแม้ฟัง ถึงแม้เราจะฟังว่าเสียงเขาหล่อเนี่ย ประมาณแบบคนหล่อเนี่ย หรือว่าเขาที่จะ เจอคนที่เขามั่นมั่นใจในตัวเองสูงเนี่ย คุณอย่าเพิ่ง กลัวหรือว่าวิตกกังวลไปเลยนะคะ เราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ถึงแม้เราไปเจอหน้ากันกับเขาแล้วเราไม่สวยหรือว่าไม่หล่อเนี่ย เราเราก็ต้องภูมิใจมั่นใจตัวเองไว้ก่อน เขามั่นมาเราก็ต้องมั่นไปเหมือนกันนะคะ แบบว่าคุยกันแบบอย่าซีเรียสนะ อืม ดูซิเขาจะคิดเรื่อง commitment กับคุณไหมคนคนนี้นะคะ ถ้าเจอหน้ากันเนี่ย Wheel of Fortune Death สี่คทา Ace of Swords เขาคิดในเรื่องของ การมีครอบครัวนะคะ คือถ้าแบบ ต้องเจอหน้ากันจริงๆ หรือว่าไปทานข้าวไปดูหนังฟังเพลงกันบ่อยๆนะคะ เขาจะต้องแบบว่าระดับที่แบบ เฮ้ย ลึกลงไปแล้วประมาณนึงอ่ะ คือสามารถที่จะเป็นคู่ครองคนรักแล้วก็เป็นคนในครอบครัวของเขาได้ประมาณนี้นะคะ เขาถึงจะไปเจอหน้าคุณนะ อืม ถ้ายังเป็นคนคบคนคุยกันอย่างนี้ เขาไม่น่าจะมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้ เขาไม่ไม่อยากจะเสียเวลาประมาณนี้ Wheel of Fortune นะ เขาน่าจะเหมือนกับว่าขอคบขอคุยกับคุณไปก่อนนะ ความเป็นไปได้ในการที่แบบ จะมาเจอหน้ากันมันคือ คนคนนี้เหมือน เขามี เหมือน เรียกว่าอะไรอะ กฎกติกาของเขาเองอะคือแบบว่า ถ้าคุณคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งไม่สเปคเขา ในระดับของการสนทนากัน คุณก็ไม่มีสิทธิ์หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะไปพบเจอกับเขาเลยประมาณนี้นะคะ คือเขาอาจจะไม่อยากจะเสียเวลาตรงตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีการแบบ คุยแล้วก็คบกันศึกษาคบหาดูใจกันนะคะ มีการวัดมาตรฐานของการเป็นคู่ครองคนรักไปเรื่อยๆนะคะ จนผ่านคุณสามารถ ทำคะแนนผ่าน ในระดับหนึ่งของเขาแล้วเนี่ยเขาถึงจะนัดเจอคุณนะคะ คนคนนี้ อืม ถ้าต่อหน้ากันมัน ระดับเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะคะ น่าจะเป็นการสื่อสารคบคุยกันในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ อืม ผ่านแอปพลิเคชัน เนาะ อืม ต่อหน้ากันเขาก็ เขาบอกว่าจะต้องแบบระดับ คุณต้องทำคะแนนผ่านหมดก่อนอ่ะ เขาถึงจะมาเจอคุณอ่ะ เจอตัวต่อตัวประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ ก็เลยเหมือนกับว่าไพ่ไม่ได้บอกว่า ถ้าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันสองต่อสองเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันไม่ มันไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะมันไม่ยังไม่มีโอกาสที่จะเจอหน้ากันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ อืม ไพ่ก็ให้ความหมายประมาณนี้นะคะ เรามาดูนะคะ คุณเป็นชาวธาตุใดราศีใด หรือว่าเขาเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ confirm สามใบนะคะ The High Priestess นะคะ คนเกิดวันจันทร์ King of Cup ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ เก้าคทา ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอืมไม่ว่าตัวคุณเองหรือตัวเขาเองเป็นคนในประมาณราศีนี้ธาตุนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะอืม ยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันนะคะก็เลยไพ่ไม่ได้บอกว่า คุณกับเขา อยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะมันไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนะคะสรุปไว้อย่างนี้นะคะ เอ น่าจะติดต่อสื่อสารกันด้วยโซเชียลอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ เป็นยางรัดผมสีชมพู กับคำถามที่ว่า ถ้าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสองเขาจะทำอย่างไรนะคะ เขาจะ take action อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันดีกว่า คบคุยกันระดับไหนแล้วนะคะกับคนคนนี้มีการคบกันคุยกันระดับไหนแล้ว King of Pentacles คุยกับคนใหญ่คนโตเนาะพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะคน ทางไกลนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างวัฒนธรรมต่างภาษา คนอายุสามสิบอัพสี่สิบนะคะไม่เกินนี้นะดูดีไพ่แก่มาเชียนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะ คนมี เออคนมีเงิน คนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะคนต่างชาตินะคะระดับโปรไฟล์พ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะคนที่มีความมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะสามารถ ดูแลคุณได้ ในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ความสุขนะ สายเปย์สิ สายเปย์สิ กองนี้นะคะกองสองนะคะสายเปย์นะ ไปเจอพ่อไม้แม่ไม้ชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ The Lover ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นครอบครัวนะคะ ต้องการความเป็นครอบครัวการเป็นคู่ครองคนรักสามีภรรยาต้องการการแต่งงานกันนะคะเขาต้องการภรรยาสามีที่ไปดูแลเขาไปดูแลครอบครัวเขานะคะ อืมแล้วก็เขาอยากได้คนที่มีความรับผิดชอบ เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านนะตอนนี้เขายังเลือกอยู่นะ เขากำลังคบคุยศึกษาดูใจกับคุณอยู่นะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีความเครียดวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะว่ากลัวกลัวว่าเขาจะ นำเราไปเป็นคนรักที่ไม่เปิดเผยหรือเปล่าประมาณนี้นะคะขอสืบประวัติหน่อยคนที่เข้ามาคบมาคุยกับคนที่เลือกกองกองที่สองเนี่ยมีภรรยาหรือเปล่านะคะ สิบคทาเขาทำงานหนักนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่าขยันทำงานอะ หาเงินเก่งด้วยนะ แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะมีความมั่นคงมีความซื่อสัตย์เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ คนที่มั่นอกมั่นใจค่อนข้างสูงนะ ถ้าเขาจะคบจะคุยกับใครนี่ก็คือแบบคนคนนั้นเขาชอบจริงๆอ่ะ เนี่ยอืมมีความที่แบบว่า เขาอาจจะรู้จักคุณจากผ่านสังคม เพื่อนฝูงหรือว่าสังคมญาตินะคะอืมเขาต้องการภรรยาจริงๆนะคะ ต้องการภรรยามาดูแลเขานะคะ คนทางไกลนะคะคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคนต่างจังหวัด อืม แต่ในญาติพี่น้องเขาน่าจะเหมือนกับว่า ไม่พออกพอใจในคุณนะคะ ญาติพี่น้องเขาไม่ชอบคุณนะคะคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง เพราะว่ากลัวคุณจะไปหลอกลวง หลอกลวง น้องชายหรือพี่ชายของเขาประมาณนี้นะคะหรือว่าหลอกลวงเพื่อนเขาประมาณเนี้ยอืมเพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบถึงแม้เขาจะ มีหน้าที่การงานดีแต่ว่าใน ความรักนี่เขาอาจจะเหมือนกับ โง่ก็ได้ <laughs> ไม่เรียกว่าโง่นะถูกหลอกง่ายประมาณเนี้ยถูกผู้หญิงหรือว่าถูกผู้ชายหลอกง่ายประมาณนี้นะคะ คนคนนี้น่าจะไปเจอ เรื่องความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ถูกหลอกประมาณนี้นะคะแล้วก็สูญเสียเงินสูญเสียทรัพย์สินไปเยอะนะคะก็เลยเหมือนกับว่าญาติพี่น้องคุมเข้มในเรื่องของการที่เขาจะต้องมีภรรยามีสามี นะคะก็เลยเหมือนกับเข้ามายุ่งวุ่นวาย กับคุณนะคะ อืม เขาก็เหมือนกับว่าไปปรึกษาว่าเออคุณกับเขาเนี่ยคบกัน จะทำยังไงนะคะเห็นด้วยไหมประมาณนี้ถ้าเห็นด้วยก็เหมือนกับว่า จะมีการมาพบเจอคุณมาสู่ขอ มามั่นหมายมาตกแต่งอะไรประมาณเนี้ยให้เป็นภรรยาเป็นสามีของเขาประมาณนี้นะคะ มาพบเจอกันขอเจอกันประมาณนี้ อืมน่าจะเคยมีปัญหาอย่าขาดอย่าร้างกับภรรยาเก่าสามีเก่ามาแล้วเนาะ อืม แปดแปดดาบ อ๋อ เคยมีครอบครัวที่แบบว่าไม่อบอุ่นนะคะ ปัญหายังไม่เคลียร์นะคะ ยังไม่จบยังไม่สิ้นนะ น่าจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคาราคาซังอยู่นะคะ ที่เหมือนกับว่า ยัง มีเรื่องของการแบ่งสมบัติยังไม่เสร็จประมาณนี้ หรือว่ายังไม่หย่ากันกับภรรยาสามีเก่านะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า กลัว ว่าการที่มาคบมาคุยกับคุณเนี่ย ถ้า พาคุณไปหาครอบครัวของเขาตอนนี้มันน่าจะ ทำให้คุณลำบากใจประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า คุณกับเขาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนี่ย เขายังไม่อยากจะพาคุณไปอยู่สองต่อสองนะคะ กลัวคำครหาติฉินนินทาจาก คนในครอบครัวของเขาด้วย แวดวงสังคมของคุณด้วยประมาณนี้นะคะ เขากลัวคุณเสียชื่อเสียงนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อ ขอคบขอคุยกันไปก่อนนะคะ เดอะซันเนี่ย คุยกันแล้วก็มีความสุขอยู่นะ ยังไงเขาก็มอบหัวใจให้กับคุณอยู่นะ เจอกันไม่น่าจะเจอกันนะคะ เขาขอเหมือนกับว่า แก้ไขปัญหา การหย่าการแบ่งสมบัติกับภรรยาสามีเก่าของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เขาโสดสนิทก่อนเขาถึงจะ มาพบเจอคุณแล้วก็พาคุณไปไหนมาไหนสองต่อสองนะ คนคนนี้มีการวางแผน ไว้อย่างดีแล้วนะคะ ยังไงคุณก็ไม่รอดจากเงื้อมมือเขาแน่นอนนะคะ <laughs> ไม่รอดจากเงื้อมมือเขา น่ากลัวจังเลยอะไม่ คือแบบ เขามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นภรรยาสามีของเขาในอนาคตนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ลงมือ ไม่อยากจะคอมมิตเมนต์กับคุณแค่นั้นเองนะคะ อย่าวิตกกังวลไปเลยนะ คือยังไงคุณก็ไม่รอด ไม่รอด จากอ้อมอกของเขาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ อย่าอย่าเครียดวิตกกังวลไปเลยนะคะ อย่าคิดว่าเขาจะ เทคุณหรือว่าอย่าคิดว่าเขาไม่รักคุณนะ คือเขาไม่อยากจะ ให้คุณกับเขาอยู่สองต่อสองนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ทอดทิ้งคุณนะคะ ยังไงเขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนนะคะ เมื่อเขา แก้ไขตัดสินปัญหาครอบครัวของเขาให้เสร็จก่อนนะคะ อืม ถามว่าสิบ เอ่อการคอมมิตเมนต์การสองต่อสองนี้มันจะเกิดขึ้นไหมนะคะ ไพ่ก็ไม่บอกอีกแล้วนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่พร้อมนะคะ ก็สรุปไว้ดังนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ เอ ไพ่นี้ ไม่อยากจะให้คุณคุณน้องๆหนูๆได้มีการคอมมิเมนต์กันกับคู่ครองคนรักเลยนะคะเนี่ยสองกองแล้วนะคะ มาดูกองที่สามนะคะ โอกาส คุณกับเขานะคะ จะมีโอกาสคอมมิเมนต์กันไหมถ้าได้อยู่ตามลำพังสองต่อสองนะคะ เขาจะทำอย่างไร จะได้อยู่ด้วยกันไหมสองต่อสองนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ เขาจะทำอย่างไรเนี่ย มาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันดีกว่า เออเปิดมาก็ห้าดาบเลยจ้ะ คงจะฉะกันนะคะ คงไม่มีโอกาสมั้งคะ คือตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ มีความรักให้แก่กัน แต่ก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยกันสองต่อสองหรอก มันอึดอัดประมาณเนี้ย เออ มันไม่จริงหรอกแม่หมอ มันจะอยู่ด้วยกันได้ไงสองต่อสองเนี่ย ร้อนกับร้อนนะคะ น้ำกับไฟมันจะอยู่ด้วยกันยังไงเนี่ย กรกฎ The Emperor เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ น้ำน้ำเยอะหรือน้ำน้อยนะคะ หรือว่าไฟกองใหญ่นะคะ อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยนะคะ ทะเลาะกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะ ไพ่ออกมาเถียงแทนเลยนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกแม่หมอม มาดูซินะคะ ความรักแน่นอนว่าคือ ไพ่ออกมาเถียงให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม อยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันก็ฉะกันนะคะ อยู่ด้วยกันอึดอัดอัดอั้นตันใจนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลม ได้นะคะ มี มิถุนตุลกุม แล้วก็มีชาวธาตุไฟราศีเมษ แล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภ กันมังกรนะคะ พลังงานของคนที่มีอายุมาก คนที่ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับอยู่ห่างไกลกันนะคะ คบคุยกัน ด้วยโซเชียลออนไลน์นะคะ อืม ถึงแม้มีความที่แบบว่าอยากจะพูดคุยกันนะ คือ มีความรักให้แก่กันนะคะ แต่ก็ไม่แสดงออกนะ เหมือนกับว่าปากกับใจไม่ตรงกันประมาณเนี้ย มีความมีอีโก้ใส่กันนะคะ ถึงแม้ว่าอยากจะอยู่ใกล้ชิดกัน อยากจะดูแล take care กัน อยากจะ รินน้ำใส่แก้วให้นะคะ เวลาเลิกงานมา กลับมาถึงบ้านนะคะ ได้น้ำเย็นสักแก้วหนึ่งนะคะ แต่ก็เหมือนกับ ออกมาเถียงอีกแล้วว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแม่หมอ อยู่คนละบ้าน พักอยู่คนละบ้าน อยู่คนละที่ อยู่ไกลกัน เป็นไปไม่ได้ ไพ่ออกมาเถียงอีกแล้วนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไง อืม ชอบอยู่สันโดษเนาะ คนกองที่สามนะคะ ต่างคนก็ต่างแบบชอบอยู่สันโดษนะคะ มีความแบบ มีโลกส่วนตัวสูงอ่ะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ รักกันชอบกันแต่อยากอยู่คนละที่ประมาณเนี้ย อยากแค่คบแค่คุยกันเฉยๆนะคะ อืม น่าเหมือนกับว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ อืม คุยกันก็ทะเลาะกัน คุยกันก็เหมือนกับว่าคุยกันได้แป๊บเดียวอะดีดีกันแป๊บเดียวแล้วก็ทะเลาะกันประมาณนี้นะ งั้นก็แยกบ้านกันอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องมาเจอกันนะคะ มาดูซิโอกาส ถ้าสมมุติว่ามีโอกาส ที่คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ กองไพ่กองที่สาม The Temperance โอ้โห ต้องเดินทางมาหากันก่อนนะคะ เพราะว่ามันไกลมากข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้า โอ้โห ถึงว่าทะเลาะกันจังเลย มีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์นี่เองนะคะ มีความหึงหวง มีความโกรธ ความเหมือนกับอัดอั้นตันใจในเรื่องราวอดีต ความรักเก่า คือมีใครคนหนึ่งที่แบบว่าหวาดระแวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม Wheel of Fortune ยังไงคุณก็ต้องเจอกันอ่ะ ถ้าคุณเป็นคู่ครองคนรักกัน The Sun คุณไม่ต้องมาเถียงกันหรอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ยังไงเขาจะต้องเดินทางมาหาคุณนะ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่ครองคนรักกันนะคะ มาดูซิ เดินทางมาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะอยู่ด้วยกันสองต่อสอง มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดไหม สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม ยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันนะคะ Knight of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับปากแข็งอะต่างคนก็ต่างปากแข็งเนาะ อืม น่าจะเป็นภรรยาสามีกันน่ะ เป็นภรรยาสามีเก่า คู่ครองคนรักเก่าประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าทะเลาะกันแล้วก็แยกย้ายกันนะคะ แล้วก็ไม่คุยกัน แล้วก็กลับมาคุยกันประมาณนี้นะ เป็นคู่ครองคนรักเก่า คนคบคนคุยเก่าก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า พอกลับมาคุยกันได้สักพักหนึ่ง แล้วทะเลาะกันก็เงียบ ต่างคนก็ต่างเงียบ พอเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีใครเหมือนกับใครบางคนใจอ่อนอะทักมาก่อนประมาณนี้นะคะ ทักมาหาก่อนแล้วก็คุยกัน คุยกันเสร็จก็ทะเลาะกันอีก หึงหวงอีกประมาณนี้นะคะ แบบชอบหาเรื่องมาคุยอะแบบว่าที่หายไปเนี่ย เธอไปคุยกับคนอื่นใช่ไหม เธอไปคบกับคนอื่นใช่ไหม แล้วก็ทะเลาะกันอีก แล้วก็หายไปอีก แล้วก็กลับมาคุยกันอีกประมาณเนี้ย อืม พลังงาน พลังงานแบบเด็กๆนะคะ พลังงานแบบเด็กๆ น่ารักน่ารักเขาทะเลาะกันนะคะ อืม ความรัก มีความรักให้แก่กันเนาะ มีความที่แบบไม่ได้มี ไม่ได้มีแบบในเรื่องของ มันหนักๆอะค่ะ หนักก็คือแบบว่าคิดถึงกันนะ ถ้าแบบวันไหนไม่ได้ทะเลาะกันคือกินข้าวไม่ได้ ประมาณนี้นะ วันไหนที่ไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยคือกินข้าวไม่ได้นะ คิดถึงกันมากนะคะ อืม ลืมกันไม่ได้เลยทีเดียวเชียว นอนไม่หลับเลยทีเดียวเชียวนะคะ ยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกัน ยิ่งทะเลาะกันยิ่งผูกพันกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะ แต่ถ้าเวลาเจอหน้ากันหรือว่าถ้าแบบในเรื่องของการคอมมิเมนต์หรือว่า สิบแปด บวกนะคะ คือถ้าอายุมากประมาณ ระดับวัยรุ่นที่ สามารถมีคอมมิเมนต์กันได้เองแล้วเนี่ย น่าจะค่อนข้าง สิบแปด บวกคือ เข้ากันได้ดีนะคะแม่หมอบอกในเรื่องของเอ่อ sexual นะคะ หรือว่า ในเรื่องของ commitment กันนี่น่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ อารมณ์รุนแรง แล้วยิ่งแบบว่าพอได้ commitment กันสักครั้งหนึ่งน่าจะยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ ปัญหาทะเลาะกันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ คนคบคนคุยคนรักกันนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป พี่อเด็กนะคะ ที่แม่หมอนำมาให้เล่นในวันนี้สองคลิปติดๆกันเลยนะคะอย่าลืมนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าดวงเราสัมพันธ์กันนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณตามหน้าไพ่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการ subscribe ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ